สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ ปลูกผักอินทรีย์นะคะ <laughs> วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาดูวิธีกิน อาจจะถ่ายผักปลัง แต่ส่วนมากคนไม่ชอบผักปลังนะคะ เด็กๆรุ่นใหม่ไม่ชอบป้ากิ๊กก็จะบอกว่าวิธีกินผักเพื่อให้แตกแขนงนะคะ อาจจะสมมุติว่าเป็นต้นผักกวางตุ้ง หรือว่าผักอะไรก็แล้วแต่ที่เราปลูกรวมๆกันอย่างเงี้ย เราอยากให้แตกแขนงเยอะๆ จะทำยังไง ถ้าเราไม่ตัดเขาจะไม่แตกแขนงเนี่ยเขาจะแทงยอดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สูงยิ่งสูงยิ่งยาวใบก็จะเล็กลงเล็กลงนะคะ ถ้าเราอยากให้ยอดเขาอ้วนๆสั้นๆใบใหญ่ๆ เราจะต้องมาตัดค่ะ พอขนาดเนี้ยกำลังกินนะ อันนี้ผักปลังญี่ปุ่นนะคะ ผักปลังสีเขียว มีเขียวมีแดง2สายพันธุ์ ใครปลูกแล้วก็ดูนะคะว่าปลูกแล้วจะทำยังไงให้ต้นผักปลังที่เราปลูกไว้แค่เนี้ยออกมามีจำนวนกิ่งก้านสาขามีแขนงเยอะๆจนล้นนะคะ ล้นเข่งเนาะพูดง่ายๆ แต่ถ้าทำอย่างเงี้ยแล้วเอาเสามาปักให้เขาไม่ตัดยอดจะไม่ล้นค่ะ ยอดเขาก็จะเล็กลงเล็กลงแล้วก็เลื้อยขึ้นไปพันขึ้นไปบนไม้ก็ได้แค่นั้นแล้วก็ไปออกดอกเอาทีหลังนะคะ ทีนี้มาดูวิธีกินเพื่อที่เราจะไม่เลี้ยงให้เขายาวเนาะกินแล้วเอาแขนงเรามาดู นี่คือแขนงที่เตรียมจะแตกออกตามซอกใบนะคะ แต่ถ้าเราไม่ตัดยอดแขนงอันนี้จะไม่โตค่ะ จะไม่ใหญ่ เราก็มาตัด เราไม่อยากเลี้ยงเยอะเราก็ตัด ถ้าอยากเลี้ยงนับดูก็แล้วกัน อันนี้มีใบเลี้ยงเขาอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะ ใบเลี้ยงนี่ก็ยังไม่หลุดเลย ใบจริง 1 2 3 4เอาใบจริงไว้4ใบ 4ใบเราก็จะได้4แขนง เราก็จะตัดอย่างนี้เลย ตัดอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่อยากเลี้ยงแขนงเยอะก็ตัดลงไปลึกๆ เอาไว้ตรงนั้นเลยลูก ทีนี้ก็มาดูตรงนี้อีก 1 2 3 4 เอาไว้4ใบ เอาใบจริงไว้4ใบจะเลี้ยง4แขนง อย่างเงี้ยนับเอาก็แล้วกันเนาะ 1 2 3 4โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะ อ่อนนุ่ม ผัดน้ำมันหอยก็อร่อย แกงส้มก็อร่อย ลวกจิ้มน้ำพริกของเราน้ำพริกปลาทูอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมาก 1 2 3 4 ป้ากิ๊กจะนับเองนะคะ ก็รู้เป็นที่รู้กันว่าป้ากิ๊กจะเลี้ยง4แขนงเนาะ 1 2 3อันนี้ต้นอวบเอาไว้แค่3พอละ อยากได้ลึกๆหน่อย <laughs> อยากกินยอดเยอะๆหน่อย แล้วก็เลี้ยงแค่3ใบก็พอ อันนี้เลี้ยงแค่3อย่างนี้เราก็ตัดลงไปลึกหน่อย เราก็จะได้ยอดยาวๆนะคะ โอ้ยอดอ้วนมากๆเลย น่ากินมาก ดู ผักปลังของเรา ผักปลังญี่ปุ่นค่ะ เนี่ยที่เหลือเห็นไหม ผักปลังสายพันธุ์นี้นะคะ ใบอย่างนี้กินได้หมดนะ ถ้าสมมติว่าแขนงเขาโผล่มาแล้วให้มาเด็ดใบเนี่ยเอาไปแกงส้มค่ะ นุ่มมาก เนี่ยนุ่มฟูไม่เหนียวไม่หยาบกระด้างนะคะ สายพันธุ์นี้
เอาไปกินมันเอาไปแกงส้ม
เอาไปแกงส้มได้
ได้ทุกอย่างนะ
ได้ทุกอย่างแต่ว่าใบใหญ่ๆเนี่ยเหมาะกับแกงส้ม จะเอาไปลวกจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เนาะ
ผัดเปิดได้หมดแล้ว
ถ้าแกงส้มก็คือ ใส่มะขามเปียกก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ใบของเขาเนี่ยเปื่อยเละยุ่ย ใส่มะขามปรุงเรียบร้อยใส่มะขามเปียกเสร็จก็เอาเนี่ยล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่โยนลงไปเลยนะคะ สักพัก ก็ยกลงได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปแกงนานอร่อยมาก เนี่ยเห็นไหมใครอยากกินปลูกนะคะ ใครไม่ชอบก็ไปปลูกอย่างอื่น แล้วก็เอามาตัดอย่างสมมุติว่ากวางตุ้ง ดอกฮ่องกง ตัดวิธีนี้ได้เหมือนกัน ก็จะได้แขนงตรงนี้ออกมายาวๆ เราก็จะเก็บตัดไปกินไปอีก แขนงก็แตกอีกนะคะ แต่ถ้าแขนงล้นแล้ว สมมติว่าตรงเนี้ยออกมายาวๆ แล้วเรามาตัดยอดเขาเขาก็จะมีแขนงขึ้นมาอีก ถ้าเราเอาไว้ใบจริงเขาแต่ถ้ามันยอดเยอะแล้ว เราคิดว่าโอ้เขาไปเลี้ยงอาหารเขาไปเลี้ยงไม่หวัดไม่ไหว แล้วก็ตัดลงมาต่ำๆได้ คือทำสาวใหม่นะคะเขาเรียกว่าทำสาวก็ตัดลงไปต่ำเพื่อที่จะไม่เลี้ยงแขนงข้างบน 4 แขนง 5 แขนงทิ้ง
ตัดรอบสองนั่นแหละ
เขาเรียกว่าทำสาวรอบใหม่ แต่รอบที่เราตัดแขนงนี่แขนงจะเยอะ ทีนี้พอตัดเสร็จทำยังไงให้ได้แขนงอ้วนๆเหมือนกับยอดอย่างนี้ ตัดเสร็จนะคะ ก็ต้องบำรุงเลยนะ ให้อาหารเขาเลยค่ะ ใครมีปุ๋ยตัวไหนก็ใส่เข้าไปมีขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่ก็แล้วแต่นะ ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ สารพัดปุ๋ยก็แล้วกันเนาะ ใครมีตัวไหนใส่ตัวนั้น ป้ากิ๊กมีปุ๋ยอินทรีย์ป้ากิ๊กก็จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ บางวันก็บางกระถางบางอย่างอื่นป้ากิ๊กก็มีขี้วัวป่นก็ใส่ขี้วัวป่นก็แล้วแต่สะดวกก็แล้วกันค่ะ ขี้วัวก็ใครไม่อยากใส่แบบขี้วัวป่นๆอยากเอาไปหมักเป็นน้ำหมักขี้วัวก็หมักได้นะคะเนี่ย ใส่ให้เขาแล้วก็รดน้ำตาม ผักเราก็จะงาม เลี้ยงผักให้งามไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ไม่ใช่เรื่องยาก นอกจากว่าถ้าไม่ใส่ใจเขาก็จะไม่งาม เสร็จแล้วก็รดน้ำตามเลย ใส่ปุ๋ยทุกครั้งต้องรดน้ำตามเลยนะคะ ผักปลังไม่ค่อยมีศัตรูพืชค่ะ ไม่มีหนอนไม่มีอะไรมากิน ถ้าจะไม่ชอบยางเนาะ เป็นเมือกเมือกอะไรอย่างเงี้ย เพราะไม่ค่อยมีศัตรูป้ากิ๊กจะไม่เห็นเลยค่ะ ไม่มีหนอนไม่มีเพลี้ยมาแทะ อวดตัวนี้หน่อยค่ะ ฟูหมักหวานนะคะ สวยมาก ต้นเล็กๆ เพียบเลยยังเอาลงกระถางไม่หวัดไม่ไหว ถ้าใครอยากได้ทักเข้ามานะคะ เวลาซื้อปุ๋ยก็ขอต้น ผักฟูหมักสัก2ต้นป้ากิ๊กแต่อย่าเอาไปเยอะนะป้ากิ๊กขี้เกียจแพ็ค <laughs> <laughs> ขี้เกียจแพ็คค่ะ ใบตรงข้างล่างเอาไปผัดได้นะคะ เนี่ย พอดีวันนี้จะยังไม่ผัด ผักมีเยอะละ เด็ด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 ขึ้นมาเลยเหลือแต่ส่วนยอดไว้เดี๋ยวเขาก็สูงขึ้นมาให้เราไล่เด็ด มีหลายต้นโอ้กินเพลินเลยค่ะ ผัดกินกับข้าวต้มนะคะ อร่อยมาก ฟูหมักหวานไม่มีรสขม แต่ถ้าใครมีฟูหมักขมๆนะคะ เขาบอกว่าเด็ดเอาตรงนี้ใบออกแล้วเอาก้านทิ้งไป แต่ถ้าเป็นฟูหมักหวานนี่คือผัดได้หมดไม่ต้องทิ้ง
เอาแกนกลาง
เอาก้านตรงแกนกลางอย่างเงี้ยทิ้งนะคะ ฟูหมักขม ความขมจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเอาออกแล้วใบตรงนี้ไม่ขม ก็ลองดูเนาะ โอ้ยอดน่ากินมากๆเลย อยากจะตัดไปทั้งต้นเลยเนาะ แล้วให้แตกใหม่ลองดูไหมวันหลังอะ <laughs> ตัดเอาไปผัดทั้งต้นเลยน่าจะอร่อยมากเลย โอเคค่ะ วันนี้ป้ากิ๊กไม่ได้ยกป้าย ถ้าใครอยากจะติดต่อป้ากิ๊กเข้ามาก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ก็แล้วกันนะคะ 0807527300 แต่ถ้าใครจะเข้าไลน์ป้ากิ๊กย้อนไปดูกันแล้วกันนะคะ คลิปเมื่อวานว่าเมื่อวันซืนอะไรถอยหลังไป ส่วนมากก็จะยกแทบทุกวันนะคะไลน์ของป้ากิ๊กนะ yupalai2499 ก็เข้าไลน์หาป้ากิ๊กได้ ผักตอนนี้กำลังงามค่ะ อันนี้ก็กินบ่อยนะคะ เนี่ย เด็ดใบล่างไปกินบ่อยก็คอยาวแล้ว ไอ้ข้างล่างก็เด็ดเอาไปกินได้แล้วก็เด็ดทิ้งมั่งก็ได้ บางต้นแขนงเยอะป้ากิ๊กก็เด็ดทิ้ง ถ้าใครอยากได้เคล ไม่อยากกินใบใหญ่เนาะอยากกินยอดเยอะๆเยอะๆให้ตัดเลยค่ะ ตัดแล้วจะแตกแขนงออกมาประมาณ10กว่าแขนงเลยตรงปลายยอดเขาเนี่ย ออกมาเป็นพุ่มเลย พอดีไกลหน่อยนะตรงนั้นน่ะนะคุณลุงสองต้นนั้น ต้นนั้นตัดแล้วนะคะ ตัดยอดละแขนงออกมาเพียบเลยค่ะ เป็น10เลย อันนั้นจะกินใบเล็กก็จะกินแบบอย่างนั้นนะคะ กินแบบเบบี้ ถ้าจะกินใบใหญ่ก็ไม่ต้องตัดยอด กินได้สองอย่างทำได้สองอย่าง อยู่ที่เรานะคะจะปลูกยังไงทำยังไงนะ ปลูกผักก็ทดลองดู ทำได้หลากหลายก็เพลินนะคะ เราเรียนรู้จากเขา นะเขาก็สอนเรา ถ้าเราอยู่กับเขานานๆ เราก็จะรู้ใจเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับผักของเราเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ ใครไม่ชอบไอ้หอยตัวนี้มาแล้ว ใครไม่ชอบผักปลังก็ปลูกผักอย่างอื่นนะคะ แล้วก็ตัดแขนงเหมือนกันอย่างนี้แหละ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ กินผักไม่เป็นปลูกแล้วจะถอนกินดีไหม กินยังไงให้ใช้วิธีนี้นะคะ ตัดกินแล้วก็จะได้แขนงเยอะๆนะ โอเคค่ะ คะน้าก็ได้เหมือนกันนะ ทำเหมือนกันได้หมด คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะ กดติดตามก็กดครั้งเดียวพอแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ก็พอแล้วค่ะ เพื่อเปิดการมองเห็นเวลาป้ากิ๊กลงคลิปก็จะได้เตือน โอเคนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ